oms-core แอปที่น่ากังวลอีกแอปหนึ่งของ oppo แล้วก็ realme นะฮะมีเพื่อนสอบถามเข้ามานะครับว่าแอปตัวนี้มันมีความสำคัญอะไรยังไงกับเครื่องบ้างนะฮะเพราะว่าแอปตัวนี้นะฮะเปิดสิทธิ์การใช้งานของเครื่องเราหมดแทบจะทุกอย่างเลยนะฮะแล้วเวลาจะลบก็ลบไม่ออกนะฮะบังคับหยุดก็บังคับหยุดไม่ได้ด้วยนะครับผมจากที่ผมหาข้อมูลดูนะฮะแอปตัวนี้นะฮะไม่มีข้อมูลอะไรบนอินเทอร์เน็ตเลยนะครับผมว่ามันใช้การทำงานอะไรทำอะไร1 2 3 4นะครับผมพยายามหาแล้วนะครับผมหรือผมหาไม่เจอเองก็ไม่รู้นะฮะแต่โดยส่วนใหญ่ที่ผมหาข้อมูลได้เบื้องต้นนะฮะคือแอปตัวนี้นะฮะเขามีการส่งแจ้งเตือนมานะฮะแล้วเป็นภาษาจีนนะฮะเวลาเรากดการแจ้งเตือนนี้นะฮะแล้วมันจะลิงก์ไปที่แอปตัว oms-core ตัวนี้นะครับผมแล้วเผอิญว่าแอปตัวนี้มันมีสิทธิ์การแจ้งเตือนต่างๆที่มันโดนเปิดหมดนะฮะแล้วไม่สามารถปิดได้นะฮะมันเลยเป็นข้อกังวลและก็ข้อน่าสงสัยมากว่าแอปตัวนี้มันน่ากลัวหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าในมุมมองของผมนะฮะแอปตัวนี้มันเหมือนจะเป็นแอปของการจัดการระบบนะครับผมแต่ไม่ชัวร์ว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวอย่างไรแล้วนะฮะเดี๋ยวผมลองโทรถามทาง oppo ดูก่อนนะครับว่าทาง call center เขาจะให้คำตอบผมได้หรือเปล่านะครับ
สอบถามข้อมูลกด 1 สำหรับรุ่นไฟล์กด 2
กดหนึ่งไปนะครับสอบถามข้อมูล
โปรดรอสักครู่ ในขณะนี้เรากำลังเชื่อมต่อท่านกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
สวัสดีค่ะดวงใจดีให้บริการค่ะ ต้องการสอบถามข้อมูลด้านใดคะ
ครับสอบถามนะครับตอนนี้มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแอปตัวหนึ่งนะฮะที่มันแบบน่าสงสัยนะครับก็คือในส่วนของ oms-core นะครับผมที่อยู่ในระบบของตัว oppo นะครับผม ตัวแอปตัวนี้มันทำงานหน้าที่อะไรยังไงบ้างอะครับ
ค่ะเบื้องต้นต้องขออนุญาตเรียนแจ้งค่ะสำหรับตัว oms-core นะคะจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบปฏิบัติการ Android ค่ะ ซึ่งจะช่วยจัดการฟังก์ชันบางอย่างค่ะ เช่น ควบคุม Wi-Fi สนับสนุนแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นของระบบเครื่องจะไม่ได้เป็นแอปพลิเคชันนะคะใช่ค่ะซึ่งหากลูกค้าเป็นการปิดการใช้งานไว้ อาจจะทำให้ส่งผลต่อการใช้งานตัวเครื่องของลูกค้าได้ค่ะ เกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆ
อือฮึ มีประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้ ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ได้เป็นผลกระทบ
อ๋อแล้วผมถามนิดนึงครับสมมุติถ้าเราจะบังคับปิดตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถบังคับปิดได้ไหมพอดีบังเอิญว่ามันบังคับปิดไม่ได้อะครับหรือว่าระบบเขาตั้งมาให้ปิดไม่ได้แล้วก็อนุญาตสิทธิ์ทั้งหมดของตัวเครื่องอะครับ
ต่อตัวเครื่องนะคะ หมายถึงแอปพลิเคชัน oms-core ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
รบกวนถือสายสักครู่ค่ะ ขออนุญาตตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะ
ได้ครับ
ขออภัยไม่ทราบว่าลูกค้าใช้เป็น oppo รุ่นใดคะ
อ๋อพอดีผมไม่ได้ใช้เป็น oppo รุ่นไหนครับแต่พอดีว่ามีเพื่อนๆทาง FC เขาส่งมาให้ผมสอบถามให้อะครับ
ได้ค่ะรบกวนถือสายสักครู่ค่ะ ขออนุญาตตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ได้ครับ รอครับรอ ก็ต้องอย่างที่เพื่อนเห็นนะฮะว่าคือเขาบอกว่าเป็นในส่วนของตัวระบบนะฮะซึ่งผมมองเองมันก็คล้ายๆกับตัวระบบของตัวจัดการนะฮะแต่เผอิญว่ามันอนุญาตสิทธิ์ทั้งหมดไงฮะมันเลยดูน่ากลัวไปอย่างมันเลยดูน่ากลัวไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผม แล้วอีกอย่างนะฮะตอนนี้มันก็มีกระแสของ fineasy แล้วก็สินเชื่อแห่งความสุขเข้ามานะฮะมันเลยดูน่ากลัวเข้าไปอีกต่อหนึ่งเลยนะครับผมหลายคนก็เริ่มตื่นตัวมากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวรอพนักงานเขาหาข้อมูลก่อนนะฮะว่ามันทำงานอะไรยังไงนะฮะ รอนานนะฮะ <laughs> สงสัยไม่มีใครถามเข้ามานะฮะ ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับผมว่าไงครับ
ขออภัยค่ะ ตัว oms-core นะคะ จะเกี่ยวกับการฟังก์ชันการแจ้งเตือนด้วยค่ะ ซึ่งลูกค้ากดบังคับหยุดไปแล้วนะคะ แต่พอไปกดเปิดการแจ้งเตือนของแอปพลิเคชันอื่น ๆ ค่ะ ตัวแอปนี้ค่ะ ก็จะกลับมาเปิดใช้งาน เพราะว่าจะเป็นฟังก์ชันของเกี่ยวกับการแจ้งเตือนด้วย
ไม่ใช่ครับคือกรณีเข้าไปที่ตัวจัดการแอปแล้วครับแล้วทีนี้ตัวบังคับหยุดมันเป็นสีเทาอะฮะไม่สามารถกดได้ครับ
ค่ะ แสดงว่ากดไปแล้วค่ะ
อ่าฮะ
แสดงว่ากดบังคับหยุดไปแล้ว ถ้ากดเป็นสีเทานะคะ ทั้งบังคับหยุดแล้วก็ปิดใช้งานแสดงว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าไปกดบังคับหยุดไป แต่พอลูกค้าค่ะไปเปิดนะคะ อย่างเช่นแอป Facebook พอไปกดเปิดเกี่ยวกับการแจ้งเตือนของแอป
ไม่
แอปพลิเคชันนี้จะกลับมาเปิดใช้งานค่ะ
ไม่ใช่ครับคือเข้าไปแล้วมันไม่สามารถที่จะกดบังคับหยุดได้เลยนะฮะแล้วก็ตัวอนุญาตสิทธิ์ต่างๆนะฮะมันก็เป็นสีเทาไม่สามารถกดได้ครับเราจะสามารถยกเลิกสิทธิ์อะไรพวกนี้ได้ไหมครับ ฮัลโหลครับ
ตรงนี้ ค่ะ เพราะว่าที่เจ้าหน้าที่ทดลองดูนะคะ
อือฮึ
ปกติค่ะ จะมีคำว่าบังคับหยุดกับปิดใช้งาน บังคับหยุดจะเป็นสีดำ
คืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้มันมีหลายรุ่นมากนะครับบางรุ่นมันกดได้นะครับบางรุ่นกดได้บางรุ่นกดไม่ได้เลยนะครับอันนี้คือพูดถึงว่าหลายๆรุ่นเพราะว่า ทาง FC เขาส่งเข้ามาเนี่ยมันมีหลายรุ่นมากซึ่งผมก็ไม่ระบุได้ว่ามันมีรุ่นอะไรบ้างนะฮะแต่มันมีบางรุ่นที่มันกดได้บางรุ่นที่มันกดไม่ได้นะฮะ แล้วบางรุ่นที่มันกดลบไปแล้วก็ลบได้นะฮะแต่เผอิญว่า
ค่ะ
restart เครื่องขึ้นมามันก็ขึ้นมาอีกเหมือนเดิมนะฮะก็จะเป็นประมาณนั้น ใช่แต่แอปตัวนี้คือมันไม่ใช่ข้อกังวลอะไรใช่ไหมครับหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ค่ะ เป็นระบบปฏิบัติการ support ของ Android นะคะ เกี่ยวกับฟังก์ชันการแจ้งเตือนต่างๆของแอป
ครับแล้วผมถามนิดนึงครับทำไมตัวแอปตัวนี้เขาถึงเข้าถึงสิทธิ์ของเราได้หมดทุกอย่างเลยโดยที่เราไม่ต้องถามเราก่อนว่าเราอนุญาตตรงไหนบ้างอะครับ
ซึ่งถ้าลูกค้าไปกดใช้งาน เป็นสิทธิ์ส่วนใดคะ
ทุกสิทธิ์เลยครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงการโทรการเข้าถึงข้อมูลอะไรต่างๆมีหมดเลยฮะ ที่มันอยู่ในระบบอะครับที่มันขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นระบบการ support ค่ะ เกี่ยวกับการใช้งานของตัวเครื่อง
อ๋อก็คือตรงนี้ก็เราก็ต้องยอมรับในส่วนนี้ใช่ไหมครับว่ามันจะต้องให้อนุญาตสิทธิ์ให้ตัวระบบทั้งหมดเลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าการอนุญาตสิทธิ์การแจ้งเตือนหรือการเข้าถึงต่างๆของแอปพลิเคชันค่ะ
อือฮึ
จะต้องใช้งานฟังก์ชันของ oms-core ถ้าลูกค้าไปปิดใช้งานก็คือถ้าบางรุ่นที่ขึ้นสีดำให้ปิดใช้งานได้ ลูกค้าปิดใช้งานจริงค่ะ แต่พอไปเปิดฟังก์ชันการแจ้งเตือนของแอปอื่นๆนะคะ อย่างเช่น Facebook ค่ะ
อืม
พอกลับไปเปิดการใช้งานแจ้งเตือน ตัวแอปนี้ค่ะจะกลับมาทำงาน
อืม
เพราะว่าจะต้อง support การแจ้งเตือนด้วย
ครับครับ ครับโอเคพอเข้าใจแล้วครับผมนะฮะแล้วก็ทีนี้ผมถามนิดนึง
ค่ะ
นะฮะถ้าตรงนี้อ่ะในอนาคตของเรามันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการข้อมูลรั่วไหลหรือว่าเกี่ยวกับการดึงข้อมูลไปใช้งานอะไรเงี้ยไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ อันนี้จะไม่ใช่แอปพลิเคชันสำหรับการใช้งานทั่วไปนะคะเป็นการ support ของ
ใช่ปัญหาคือไม่ได้มองถึงแอปพลิเคชันมันเป็น service ของตัวเครื่องเองนะฮะเพราะว่า service ของตัวเครื่องเองมันก็สามารถที่จะส่งข้อมูลตรงนี้ไปที่ยังเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆนานาได้ผมไม่รู้ว่าในตัวโค้ดของการเขียน service ตรงนี้มันมีการ เขียนโค้ดตรงนี้หรือเปล่าคือ confirm ว่าไม่มีการที่จะดึงข้อมูลของเราไปกักเก็บหรือว่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่านี้จะเป็นระบบของตัวเครื่องนะคะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าอย่างไรเจ้าหน้าที่จะเป็นการ
ได้
feedback ไปเพิ่มเติมสำหรับกรณีที่ลูกค้าพบปัญหาด้านการใช้งานนะคะ
โอเคครับได้ครับเดี๋ยวยังไงบทสนทนานี้นะครับผมขอเผยแพร่ทางโลกอินเทอร์เน็ตหน่อยนะครับผม
ได้ค่ะยินดีให้บริการค่ะ
ได้นะครับผมครับผมขอบคุณมากนะครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมีข้อมูลด้านอื่นให้บริการเพิ่มเติมหรือไม่คะ
ครับไม่มีแล้วครับผมครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณที่ใช้บริการ Oppo Service สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ อย่างเพื่อนได้ยินนะครับผมก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมนะฮะก็เป็น service ตัวหนึ่งนะฮะที่เอาไว้จัดการระบบของตัวเครื่องนะครับผมเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลในตรงนี้นะครับผมแต่ถ้าเพื่อนกังวลนะฮะอาจจะต้อง <laughs> มีทางเดียวเลยนะฮะถ้าไม่อยากใช้ service พวกนี้คือต้องเปลี่ยนยี่ห้อนะครับผมนะฮะแต่ถ้าใช้ยี่ห้อพวกนี้อยู่นะฮะก็อาจจะมี service ตรงนี้ขึ้นมานะฮะยกเว้นแต่ว่าหลายๆคนนะฮะอาจจะเจอปัญหาเรื่องของการแบบมีปัญหาเกี่ยวกับข้อมูลของเครื่องอะไรพวกนี้นะฮะแล้วมันเผอิญว่าไปเจอกับแอปตัวนี้นะฮะมันถึงจะมีประเด็นขึ้นมาบนโลกออนไลน์อีกนะครับผมนะฮะก็อย่างพวก fineasy อย่างสินเชื่อความสุขอะไรพวกนี้นะฮะเขาถึงจะดำเนินจัดการให้นะฮะแต่ถ้ามีแค่เล็กๆน้อยๆแล้วไม่มีผลกระทบอะไรนะฮะเขาก็ไม่ดำเนินจัดการให้นะครับผมก็อย่างที่เพื่อนได้ยินว่าเป็น service ของตัวเครื่องนั่นเองนะครับผมสรุปได้ประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆสงสัยมานานก็จะได้คำตอบประมาณนี้ถ้าเพื่อนไปถามที่ช็อปหรือโทรหา call center นะครับผมนะฮะก็ไม่ต้องเสียเวลาโทรแล้วผมโทรให้เรียบร้อยแล้วนะฮะหากมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะฮะพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะหรือมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับแอปตัวนี้ service ตัวนี้นะฮะก็พิมพ์บอกเพื่อนๆใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับผม